โชห่วยโชว์ซ่าท้ารวย จากภารกิจแต่งร้านเตรียมรวยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ทั้งสองทีมได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบร้านรวมถึงลงมือจัดการตกแต่งและจัดเตรียมร้านจนเสร็จสมบูรณ์ด้วยตอนนี้ร้าน โอ เอ็ม จี มีอยู่สองคะแนนและร้านพาฟินมีอยู่หนึ่งคะแนนถึงเวลาซ่าได้เวลารวยมาลุ้นกันว่าภารกิจในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไร ช่วงที่หนึ่งภารกิจท้ารวย
อ่ามาสัปดาห์นี้
โอ้พี่บอย ไม่ไม่วันเดิมพี่วันเดิม
แพ้แพ้เหมือนเดิม
เอาเฮ้ยเอา
วัน
เฮ้ย
เอาเอา
เดิมอยู่วันเดิม
ผักผัก
ได้คะแนนไปหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ยวันนี้เราประมาทไม่ได้
โอ้ ไม่ต้องห่วง
ใช่
เราความรู้เราท่วมหัว
เออแต่
ศึกษามา
เอา
เอาตัว
แล้ว
ตัวไม่รอด
ไม่รอด
รอดสิพี่รอดรอด
รอดใช่ไหมเอามาลุ้นกันดีกว่า
ครับผม
และภารกิจท้ารวยในสัปดาห์
ภารกิจสองเป็นอะไรครับ
มาแล้วนี่
นี้ก็เดินทางมาถึงโดย
เอามาแล้ว
ก็จะไปเก็บ
มิสเตอร์โชซ่าและภารกิจท้ารวยในสัปดาห์นี้ก็
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
คือ
มาแล้วเหรอ
โอเด็ดโดนใจ
คืออะไรอ่ะ
โปรเด็ดโดนใจ
พี่ช่วยบอกหน่อยมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย มันคืออะไร
เขาบอกไม่ได้เขาไม่มีเขาไม่มีคำพูด
มันคืออะไร
ภารกิจโปรเด็ดโดนใจกับเนสทีชารสเลมอนภารกิจนี้ทั้งสองทีมมีเวลาสามชั่วโมงจะต้องคิดโปรโมชั่นเด็ดที่จะโดนใจกลุ่มลูกค้าขอชาเย็นตัวจริงจำนวนห้าสิบคนเพื่อขายผลิตภัณฑ์เนสทีชารสเลมอนขนาดสิบสามกรัมให้ได้ยอดขายมากที่สุดโดยโปรโมชั่นที่คิดมาจะมาในรูปแบบใดก็ได้ขึ้นอยู่กับการวางแผนและการคิดคำนวณของทั้งสองทีมสำหรับภารกิจนี้ทีมที่ชนะจะได้รับสามคะแนนและทีมแพ้จะได้รับสองคะแนนทีมไหนจะมีโปรเด็ดโดนใจลูกค้าได้มากที่สุดเดี๋ยวรู้กัน ช่วงที่สองเคล็ดลับจับเงินล้านก่อนที่จะแยกย้ายกันไปคิดโปรโมชั่นเด็ดของตัวเองตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้มารับฟังความรู้และเคล็ดลับดีๆเรื่องการจัดทำโปรโมชั่นสินค้าจากผู้เชี่ยวชาญของศูนย์มิตรแท้โชห่วย
การส่งเสริมการขายก็มีหลักการของมันเหมือนกันนะครับ คือต้องให้เกิดการขายก็คือต้องเลือกสินค้าที่สามารถขายได้จริงๆ ต้องมีระยะเวลาที่แน่นอน และยิ่งระยะเวลายิ่งจำกัดเท่าไหร่ ยิ่งช่วยเพิ่มในเรื่องของการส่งเสริมการขายได้ดีขึ้นนะครับ ต้องติดป้ายให้ลูกค้ารู้ด้วยนะครับ มีสื่อโฆษณาอะไรต้องใช้ให้หมดนะครับ ควรจะแยกพื้นที่ออกจากสินค้าปกติ ถ้าเราอยากจะเร่งยอดขายให้ได้เยอะๆ
หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับทั้งโค้ชซุปตาและผู้แข่งขันของทั้งสองทีมแล้วว่าจะนำความรู้มาปรับใช้และสร้างสรรค์โปรโมชั่นออกมาได้เด็ดโดนใจขนาดไหนและตอนนี้ทั้งสองทีมก็ไม่รอช้าเริ่มคิดโปรเด็ดกันแล้วครับ
สิ่งที่ผมอยากจะได้ตอนนี้ก็คือป้ายที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาเห็นในร้านแบบชัดๆ
โดยทีมพาฟินกำลัง brief ขออุปกรณ์ป้ายสำหรับโปรโมชั่นกับทีม art ของรายการ
ของเราชื่อร้านเป็นสีเหลือง ผมอยากได้กระดาษสีเหลืองพี่
คุณเอี่ยวนี่รอบคอบจริงๆครับไม่ลืมที่จะคงคอนเซ็ปต์ป้ายให้ตามโทนสีร้านของตัวเองโค้ชบอยถึงกับออกปากชมเลยทีเดียว
ซื้อสี่ซองเนาะ
ซื้อสี่ซองจากปกติสามสิบสอง
จากสามสองขายยี่สิบเก้า แต่ได้ร่วมสนุก
ซึ่งทีมพาฟินตั้งราคาสินค้าต่อซองไว้ที่ แปด บาท ขอสู้ในภารกิจนี้ด้วยหนึ่งโปรเด็ดยั่วใจคนชอบลุ้น ซื้อสี่ซอง ราคาพิเศษ ยี่สิบเก้า บาท จากราคาปกติ สามสิบสองบาท
ผมจะให้พี่เตรียมกล่อง
ใช่
สี่เหลี่ยมแบบแบบไหนก็ได้ แล้วข้างในมีกล่อง
พร้อมรับสิทธิ์จับสลากลุ้นรับฟรีอีกหนึ่งซอง จัดว่าเป็นโปรเด็ดที่ยั่วใจซะเหลือเกิน ทั้งได้ลดและได้ลุ้น แล้วทีม โอ เอ็ม จี ล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง
นู่นนี่นั่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่าเดินทางค่าน้ำมัน
ร้านแบบว่าป้ายอย่างเงี้ย เพื่อเขียนว่า
แล้วก็ให้คิดกำไรที่อยากได้
นี่โปรโมชั่น อ่าโปรโมชั่น
น่าจะขายง่ายอยู่เพราะว่า
อ่าสองซองเจ็ดบาทอ่ะ
มันเป็น
โดยทีม โอ เอ็ม จี ที่ตั้งราคาขายต่อซองไว้ที่ เจ็ด บาท ซึ่งถูกกว่าร้านพาฟิน ก็จัดหนักสู้ด้วย สอง โปรเด็ด คือซื้อ สาม ซอง ราคาพิเศษ ยี่สิบ บาท และอีกหนึ่งโปรเด็ดที่จะมาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าก็คือ ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง รับกันไปเลยแบบไม่ต้องลุ้น ตอนนี้คุณเอี่ยวก็กำลังจะวางสินค้าอย่างตั้งใจ ส่วนทีม โอ เอ็ม จี ตอนนี้กำลังทำอะไรล่ะเนี่ย และสิ่งที่คุณเบลพูดถึงนั่นก็คือกระติก cooler item ลับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง ซึ่งทางร้าน โอ เอ็ม จี ก็จะนำมาทำเป็นอุปกรณ์ชงชิม ให้ลูกค้าได้ทดลองดื่ม เพื่อเพิ่มโอกาสในการขาย น่าสนใจมากๆครับไอเดียนี้ และแล้วก็หมดเวลาเตรียมตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าโปรโมชั่นของทีมไหนจะเด็ดโดนใจ เรียกเงินจากกระเป๋าลูกค้าได้มากที่สุด
จนคุณต้องร้อง โอ้พาฟิน
ช่วงที่สาม Battle และนี่ก็คือกลุ่มลูกค้าขอชาเย็นตัวจริง ห้าสิบ คน แต่ละคนจะได้รับเงินคนละ ห้าสิบ บาท เพื่อซื้อสินค้าภายในร้าน โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์เนสทีชารสเลมอนอย่างน้อยหนึ่งซอง โดยจะซื้อจากร้านไหนก็ได้ที่มีโปรโมชั่นถูกใจ
ร้านพาฟินและโชคดี
ร้าน โอ เอ็ม จี
ร้านนู้นแล้วมาทานร้านนี้นะครับ
แค่เริ่มก็ทำท่าจะดุเดือดซะแล้วกับการเรียกลูกค้าของทั้งสองทีม ทางร้าน โอ เอ็ม จี ก็ดูจะได้เปรียบตรงที่ลูกค้าสามารถทดลองชิมก่อนได้ จนคุณเอียวถึงกับต้องมาแก้สถานการณ์ มาพาลูกค้าไปร้านตัวเองเลยทีเดียว
ฟินฟิน
ภายในร้านพาฟิน โค้ชบอยก็ชูโปรเด็ด ซื้อสี่ซองราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาท แถมได้จับสลากลุ้นฟรีอีกหนึ่งซองก็ดูจะยั่วใจลูกค้าได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
สุดยอดเข้าโปรโมชั่นร้านพาฟินสีส้มสีเอ ออกแล้วครับออกแล้วฟรี
ส่วน โอ เอ็ม จี ก็ไม่ยอม งัดโปรเด็ดทั้งสามซองยี่สิบบาทและซื้อห้าแถมหนึ่งแบบไม่ต้องลุ้นกันไปเลย
เออ จะได้ไม่ต้อง
แลกกันขนาดนี้ร้านไหนจะเข้าวินล่ะเนี่ย แหม เห็นลูกค้าสาวสวยไม่ได้เลยนะครับหนุ่มๆพาฟินมีแซวมีแซว
นี่ไงที่ไปดังที่ต่างประเทศคนเนี้ย
ใครทำไมอ่ะ
น้องปอยตีลังกา
โอ้
ปอยตีลังกา
โอ้บ้าเหรอปอยตีชดา
ด้านโค้ชเฟิร์นก็เร่งปิดการขายอย่างหนักเสิร์ฟเนสทีชารสเลมอนที่ชงพร้อมทานมาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ตัดสินใจซื้อเพิ่มกันก่อนจะจ่ายเงินเลยทีเดียว
อ่ะ
ตอนสามบาท
อ๋อได้
สามบาท
ได้ ค่ะดูใครจะไปสัตว์อะไรเอ่ยต้องพึ่งกาแฟทุกวัน
และขนมห้าบาท
กาผิดค่ะ สัตว์ที่ต้องพึ่งกาแฟทุกวันคือ
อ่าขอบคุณค่ะ สวัสดี
หนอนค่ะหนอนนอนไม่หลับเลยหัวใจกระสับกระส่าย
ไอดอล
แหม จะเด็ดกว่าโปรก็น่าจะเป็นมุกของโค้ชเฟิร์นนี่แหละครับ
ต้องพึ่งกาแฟ ทุกวันเพราะว่าเขานอนไม่หลับ
หนอนนอนไม่หลับเย้ย
ปอยตีลังกา
ปอยตีลังกาก็มา
น่ารักมาก
อืมจกอย่ามองสิจ้า
ล้วงไข่เอ
ไอ้้พี่ให้ล้วงไข่พี่อีกทีหนึ่ง
ย ชอบลีลา
แหม
อ้าวโอ้ย
ใจดีกันจริงๆนะครับหนุ่มๆและจะได้กำไรกันไหมล่ะครับเนี่ย
เย็นกว่า
เวลาในการขายเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นทั้งสองร้านยังคงมีลูกค้ารอจ่ายเงินอยู่อีกเพียบต้องรีบปิดการขายกันแล้ว
เหลือหนึ่งนาที
หมดเวลา
โอ้โหอะไรอะหมดเวลาอะไรคนเขาต่อแถวโอ้โหตายแล้ว
ร้านพาฟิน ยังไม่ได้ปิดการขายกับลูกค้าหลายรายเลยทีเดียว
อะไรอะไม่โอ้ยไม่ยุติธรรม
คุณเอี่ยวและโค้ชบอยดูจะเสียดายมากๆ
ลูกค้าผมเนี่ยได้ได้หลายโปรเลยอะ
ส่วนร้าน โอ เอ็ม จี ก็ดูเหมือนจะปิดการขายได้ทันเวลาพอดี
มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันค่ะอยู่เห็นอยู่นะ
เวลา battle จบลงแต่คนไม่จบ
เฮ้ยเขาเลิกขายแล้ว
เขาเลิกขายแล้ว มีคำถามอีกหรือเปล่า มีคำถามอีกหรือเปล่า
มีคำถามไหม มีอะ
เครื่องปรุงอะไรเอ่ยโหดร้าย เครื่องปรุงอะไรเอ่ยโหดร้าย
น้ำพริก
ผิด
ซอสปรุงรส
ผิด
เฮ้ยเฉลยเฉลย
เครื่องปรุงที่โหดร้ายคือ อายิงนกบนโต๊ะ
และโปรเด็ดร้านไหนจะทำยอดขายได้มากกว่ากันช่วงหน้ารู้กัน ช่วงที่สี่โบนัสจัดให้ ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้รวบรวมยอดขายของทั้งสองร้านมาเรียบร้อยแล้วโดยผู้ชนะในภารกิจโปรเด็ดโดนใจได้แก่
มาแล้ว
ร้าน โอ เอ็ม จี โดยร้าน โอ เอ็ม จี ที่ใช้ สอง โปรโมชั่นเด็ดทั้งลดและแถม บวกกับการขายแยกซองที่ถูกกว่าในราคาเพียง เจ็ด บาท รวมทั้งยังมีไอเทมลับกระติกคูลเลอร์มาเป็นอุปกรณ์ช่วยทำสินค้าชงชิมทำให้สามารถขายผลิตภัณฑ์เนสทีชารสเลมอนไปได้ รวมทั้งหมด เก้าสิบสี่ ซอง คิดเป็นยอดขาย หกร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อนำมาหักกับต้นทุนสินค้า และสินค้าในส่วนของแถมและชงชิมแล้ว เหลือกำไรสุทธิ สองร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งมากกว่าร้านพาฟิน ที่ใช้แผนโปรโมชั่นเด็ดซื้อ สี่ ซอง ราคาพิเศษ พร้อมได้สิทธิ์จับสลากลุ้นฟรีอีก หนึ่ง ซอง และการขายแยกซองละ แปด บาท โดยร้านพาฟินขายไปได้รวมทั้งหมด หกสิบสอง ซอง คิดเป็นยอดขาย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เมื่อนำมาหักกับต้นทุนสินค้า และสินค้าในส่วนของแถมแล้ว เหลือกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ร้าน โอ เอ็ม จี ที่มีโปรโมชั่นหลากหลาย และราคาต่อซองที่ถูกกว่า จึงเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ ภารกิจนี้ทีมแพ้ได้ สอง คะแนน ทีมชนะได้ สาม คะแนน และคะแนนรวมตอนนี้ทีม โอ เอ็ม จี มี ห้า คะแนน และพาฟินมี สาม คะแนน และสำหรับร้าน โอ เอ็ม จี ผู้ชนะภารกิจท้ารวยในวันนี้ ก็จะได้รับของรางวัลพิเศษจากแมคโคร รับสินค้าพิเศษจากโออิชิ เพื่อนำไปใช้เพิ่มยอดขายภายในร้านกันเลย และไอเทมลับจากมิสเตอร์โชซ่าในสัปดาห์นี้ก็คือ กระดานดำ ไอเทมลับชิ้นนี้จะเป็นไอเทมพารวย หรือจะเป็นไอเทมภาระกับ โอ เอ็ม จี สัปดาห์หน้ารู้กัน
ช็อก ตู้ซ่าท้า
ท้ารวย
ตู้แช่ตู้แช่
ตู้แช่
ตู้แช่ตู้แช่ตู้แช่สวัสดี
เชิญก่อนครับ สวัสดีครับ
ใจ
เออ ไปลองดูไปลองดู สองขวดนะครับ
ถึงเวลาซ่าได้เวลารวยกับรายการโชห่วยโชว์ซ่าท้ารวย